เดี๋ยวผมจับ ครับโค้ชยาวครับความพร้อมของ TA ครับในฐานะแชมป์เก่า แล้วก็ภารกิจการป้องกันสมัยที่ 5 เป็นไงบ้างครับกับถ้วยกอครั้งนี้ฮะ
ครับก็ ถ้าถามความรู้สึกของโค้ช ก็มั่นใจในระดับหนึ่งนะครับมั่นใจในศักยภาพของตัวผู้เล่นของเราแต่ก็อาจจะมีติดขัดในเรื่องปัญหาของเรื่องการฝึกซ้อมปัญหาของเรื่องของตัวผู้เล่นที่อาจจะใช้ผู้เล่นจากเยาวชนคืออย่างวิภาวีอะไรเงี้ยมาช่วยเสริมครับแต่ก็ลึกๆก็มั่นใจเพราะว่าผู้เล่นชุดนี้ของเราก็เป็นตัวหลักๆของทีมชาติแต่ก็ต้องไปดูในสนามครับเพราะว่าทุกทีมที่มาก็เตรียมตัวมาพร้อมไม่ว่าจะเป็นบางกอกกล๊าสไอเดียขอนแก่นหรือแม้แต่ฟิลิปปินส์ก็จะมีตัวต่างชาติเข้ามาทั้งสองคนครับ
ครับแล้วได้เห็นคู่แข่งเป็นไงบ้างครับกับทีมร่วมสายทั้ง3ทีมครับ
ทีมร่วมสายผมว่าสายของเราค่อนข้างหนักนะครับเพราะจะมีบางกอกกล๊าสด้วยบางกอกกล๊าสเป็นแชมป์ไทยลีกของเราอยู่แล้วและแชมป์ซุปเปอร์ลีกด้วย แล้วบางกอกกล๊าสก็ยังมีตัวทีมชาติของเวียดนามแล้วก็มีตัวจากต่างชาติมาอีกหนึ่งคน แล้วก็ฟิลิปปินส์ก็จะมีตัวอเมริกามาอีกสองคนครับ ก็ผมว่าสายนี้หนักนะครับ แล้วก็ประมาทไม่ได้เลยครับ
ครับการได้วิภาวีเข้ามาหน่อยครับจากU19 มาโค้ชมองยังไงบ้างครับถึงดึงน้องเข้ามาเห็นอะไรในตัวน้องครับ
ครับผมเห็น ส่วนหนึ่งนะครับก็คือเราขาดตัวผู้เล่นในตัวตำแหน่งหัวเสา แต่นี้ผมมองว่าวิภาวีจากเห็นตอนเล่นเยาวชนเขาก็มีศักยภาพที่น่าจะเล่นกับพี่ๆเขาได้ก็เลยอยากลอง ให้โอกาสน้องเขาดูให้มาช่วยทีมและคิดว่าน้องเขาน่าจะช่วยทีมได้เยอะพอสมควรครับ
จะมีโอกาสได้เห็นน้องเป็นแกนหลักกับการแข่งขันครั้งนี้ไหม
น้องวิภาวีน่าจะเป็น6คนแรกเลยนะครับ6คนแรกเป็นตัวหลักเลยครับเพราะว่าตัวผู้เล่นของเราตัวหลักเราบาดเจ็บครับไม่ว่าจะเป็นถาประภัยพันธ์เองก็บาดเจ็บครับแล้วก็อนุมาก็ติดภารกิจ
โอเคครับขอบคุณครับครับโค้ช
ครับ ครับ